สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามที่ดินวิวเขานะครับ สไตล์บ้านสวนสไตล์โคกหนองนานะครับ วันนี้สามารถนะครับอัปเดตในพื้นที่ให้ทุกท่านได้ชมอีกหนึ่งโครงการนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ที่บ้านพริกนะครับ บ้านพริกบ้านนา นครนายกนะครับนี่ครับ บรรยากาศของแปลงตัวอย่างนะครับ หรือว่าแปลงที่เราจัดสวนให้ลูกค้าได้ชมนะครับ ขนาดพื้นที่ หนึ่งไร่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ขุดสระนะครับ ขุดสระประมาณสัก ไม่ถึงห้าสิบตารางวานะครับ ก็จะได้ดินมาปรับถมในพื้นที่นะครับ ครับ วิวเขาสวยๆตรงนี้นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ก็ เข้าชมพื้นที่ก่อนนะครับ ตอนนี้ว่างอยู่ห้าแปลงนะครับโซนนี้โซน A นะครับโซน A โซน A โฉนดออกเรียบร้อยนะครับ เรามีสองโซนนะครับโซน A โซน B นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ อยากได้โฉนดไวๆนะครับ แนะนำเป็นโซน A นะครับ ก็ตอนนี้โซน A ว่างอยู่ประมาณสักสองแปลงนะครับสองแปลงนะครับ แล้วก็โซน B อีกสองแปลงนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นนะครับ ถ้าสองแปลงสองร้อยตารางวานะครับ ก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้นะครับ ผ่อนได้ห้าปีนะครับ ก็ผ่อนขั้นต่ำประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ดาวหนึ่งแสนนะครับ หรือว่าท่านต้องการซื้อสดนะครับโฉนดพร้อมโอนเลยนะครับด่วนๆนะครับวิวเขาชัดเจนนะครับนี่ครับ หรือว่าท่านไม่มีเวลามาทำสวนนะครับ ก็จะมีลุงนะครับคุณลุงนิติศนะครับ ดูแลอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ติดต่อที่คุณสามารถนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้า ศูนย์ นะครับด่วนๆนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ